ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ตำรวจเตือนภัย มิจฉาชีพอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โทรศัพท์ไปหลอกลวงก่อกวนข่มขู่ประชาชน แจ้งว่าให้ติดต่อไปที่เบอร์โทรสายด่วน 1599 สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หากไม่ติดต่อไปจะถูกออกหมายจับ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบพบเบอร์โทรของมิจฉาชีพดังนี้ เบอร์โทร 0618381257 เบอร์โทร 0994262852 และเบอร์โทร 0630102485 และมิจฉาชีพอาจใช้เบอร์โทรอื่นๆอีก ดังนั้นจึงขอเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวัง ไม่รับสายไม่เชื่อไม่กลัว ไม่หลงกลมิจฉาชีพ ทั้งนี้หมายเลขสายด่วน 1599 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีไว้เพื่อให้บริการประชาชน ในการสอบถามรับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ แจ้งเบาะแสหรือแจ้งเรื่องร้องเรียนต่างๆ